สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด กัน เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยคือยูโรนะครับ อย่างที่เห็นบนชาร์ตก็คือตลาดนั้น play out ออกมาตาม scenario ที่ สอง นะครับ ถ้าเราไปดูชาร์ต สามสิบ นาที จะเห็นชัดขึ้นนะครับ Area แถวนี้ทั้งหมดเนี่ย ก็อย่างที่บอกไว้นะครับว่าถ้าหากว่า buyer จะกลับเข้ามา active ก็ area แถวนี้แหละที่เขาจะกลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะครับเราจะเห็นว่าตอนที่เราคุยกันใกล้จบ ตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ balancing สามวันนี้ หลังจากเบรกแล้วตลาดนั้นลงไปเจอ buyer ที่ขอบบนนะครับของ balancing area นี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเมื่อวานนี้ต้องจับตาดูตอนที่เบรกแล้ว test ที่นี่ ถ้าเบรกแล้วโฮนะครับอยู่ใต้ balance ขอบบนของ balancing area นี้มีสิทธิ์สูง ที่จะกลายเป็น สอง pattern บวกกันก็คือ break down ออกจาก balancing นี้รวมถึง fail breakout ลงไปใต้ balancing นี้ด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เราเจอ buyer ที่นี่ เอาราคานั้น back up กลับขึ้นด้านบน แล้วตอนนี้หน้าตาดูเหมือนกลายเป็น fail breakdown pattern นะครับ เพียงแต่ว่ามีข้อที่ต้องโน้ตนิดนึง fail breakdown pattern นี้ก่อนหน้านี้เรามี fail breakout มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะกลายเป็น fail breakdown ก็จริง แต่ pattern ที่จะเป็นต่อไปอาจจะนะครับ อาจจะโอเค อาจจะขึ้นไปได้ถึง balancing area high แต่อาจจะไม่พยายามเบรกขึ้นไปเหนือ balancing area high ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สำหรับ Euro bias นะครับ จากที่เป็น neutral bearish หลังจากที่ตลาดนั้นเบรก ตอนนี้ต้องกลับมาเป็น neutral ธรรมดา เนื่องจากว่าเราเห็น fail breakdown pattern นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นไปดู scenario กันที่ชาร์ตสิบห้า นาที scenario ที่ หนึ่ง ตราบใดที่ยูโรนั้นโฮอยู่เหนือ pre market support ซึ่งเป็น balancing area low นี้ มีโอกาสสูงนะครับ ที่จะกลับขึ้นไปแล้ว break pre market resistance ซึ่งถ้า break pre market resistance จะ confirm ว่าเป็นสัญญาณ bullish นะครับ ใน short term time frame หรือว่าใน smaller time frame จากจุดนั้นเนี่ยมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ back up กลับขึ้นไป test balancing area high ก็คือที่ initial resistance zone นะครับ ซึ่ง responsive seller สามารถ active ได้ นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ในขณะที่ scenario ที่ สอง ก็คือ seller กลับเข้ามา active ตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้นยังโฮอยู่ใต้ เอช วี เอ็น หรือ Pre-Market Resistance Zone ซึ่งถ้าหากว่าเบรกแล้วโฮลงมาใต้ Pre-Market Support ก็จะ confirm นะครับสัญญาณ weakness ใน smaller time frame จากจุดนั้นเนี่ยยูโรสามารถกลับลงมาได้ถึง support zone หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่หก ซึ่งโน้ตเอาไว้นิดนึง ถ้ากลับลงมาจริง จะเป็นการ test area breakout ในรอบที่ สอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ปฏิกิริยาในตอน test ครั้งแรกเราคาดหมายได้ว่ามันจะมีปฏิกิริยาดีที่สุดนะครับ แต่ถ้ากลับมา test รอบที่ สอง เราจะไม่คาดหวังแล้วว่าจะมีปฏิกิริยาดีเท่าครั้งแรกนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรไปดูพาวดอลลาร์นะครับ ก็เห็นชัดเจนอยู่เป็น two side market นะครับ อย่างที่บอกไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นตรงกลางระหว่างสอง scenario นี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว เวลาที่ตลาดนั้น balancing หรือว่าเป็น neutral ทั้ง สอง time frame ดูชาร์ตสามสิบ นาทีนะครับ จะเห็นว่ามันเป็น neutral ค่อนข้างชัดเจน ปกติ character แบบนี้ก็เทรดยากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกหลาย ๆ ครั้งว่า Market Development ตอน time จะมีความสำคัญนะครับ เวลาที่ตลาดนั้นเป็น neutral ทั้ง สอง time frame ก็คือ short term time frame กับ intermediate time frame เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนเคยนะครับ ยังมีสิทธิ์ที่จะเป็น two side market อยู่ แล้วตลาดก็น่าจะยัง balancing อยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในกรอบของ initial resistance zone และ support zone สามเจ็ดเก้าหกหนึ่ง ถึง สามแปดศูนย์สองศูนย์ นะครับ โอเค ไปดู scenario กันที่ชาร์ตสิบห้า นาที Scenario ที่ หนึ่ง ตราบใดที่พาวดอลลาร์นั้นยังโฮอยู่เหนือ Pre Market Support จะมีสิทธิ์สูงนะครับ ในการที่พาวดอลลาร์นั้นจะกลับขึ้นไป break Pre Market Resistance Zone เพื่อขึ้นไป test Initial Resistance แต่ที่ Initial Resistance Zone นะครับ จะเป็น area ที่สำคัญใน Short Term เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคาดหมายได้ว่า Responsive Seller ก็น่าจะกลับเข้ามา Active ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือ scenario ที่ หนึ่ง ในขณะที่ scenario ที่ สอง ถ้าตลาดนั้นเบรกลงมาใต้ Pre Market Support นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณ weakness ใน smaller time frame จากจุดนั้น Pound Dollar สามารถกลับลงมา test initial support หรืออาจจะลงมาถึง yesterday low เลยก็ได้นะครับ ที่ support zone สามเจ็ดเก้าหกหนึ่ง ถึง สามแปดศูนย์สองศูนย์ ซึ่ง responsive buyer สามารถกลับเข้ามา active ไม่ว่าจะเป็นที่ support zone นี้หรือแม้แต่ initial support ก็ตาม นี่คือ character ของตลาดที่เป็น two side market นะครับ โอเค ไปดูทองคำ ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เมื่อวานนี้ราคานั้นกลับลงมา test balancing area low เห็นไหมครับ เราเจอ buyer กลับเข้ามา active ก่อนหน้านี้ตลาดขึ้นไป test area breakdown เราเจอ seller กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นย้ำเตือนหลายครั้งมาก เวลาที่เรามี neutral bias เวลาที่ตลาดนั้น balancing ซึ่งตอนนี้ชัดเจนมากแล้วนะครับ ว่านี่คือกรอบของ balancing ใหม่ เราจะไม่เทรดตรงกลางระหว่าง range นะครับ คือพูดง่ายๆคือเราจะไม่เข้าเทรด ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามตรงกลางระหว่าง range เพราะ good trade location เวลาที่ตลาดนั้น balancing อยู่ที่ขอบบนและขอบล่างนะครับ นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนเสมอ โอเค เพราะฉะนั้นสำหรับทองคำคงยัง balancing อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปจนกว่ามันจะเบรกออกจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ Bitcoin อ่านะครับ เมื่อวานนี้ราคานั้นกลับลงมา test ขอบล่างของ balancing area เล็กนี้ เราเจอ buyer กลับเข้ามา active นะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ราคานั้นกลับลงมา test ที่นี่ นี่คือโอกาสในการ buy นะครับ แต่ว่าก็จำเป็นต้องดูก่อนนะครับว่าตลาดนั้นจะ develop เป็นแบบไหน จะลงมาต่ำกว่านี้หรือเปล่า โดยจุดที่จะ confirm นะครับใน smaller time frame ว่า buyer นั้น control market ก็ถือน่าจะต้องเป็นที่ตรงนี้แหละ high ล่าสุดนะครับ mark เอาไว้ก่อน ที่ สี่หกเก้าศูนย์ศูนย์ ต้องเบรกขึ้นไปข้างบนให้ได้ ถ้าเบรกได้ โอเค จะ confirm นะครับว่า buyer นั้น control market ใน smaller time frame จากจุดนั้น Bitcoin ก็น่าจะกลับขึ้นไป test balancing area high ได้ ซึ่งเป็น objective target นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ